สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J GamingTV ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวที่ชื่อว่า เอลวินนะครับ ใช่ไหมว่าเออตัวแจกฟรีของโคโลโบนี้นะครับ ก็มาดูที่เกียร์นะครับใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับ ไม่มีรถแร่ตัวนี้ก็แร่เยอะไปหน่อยนะครับ skill ก็ ไม่อะไรมาก อันนี้ค่าอะไรต่างๆครับ skill ก็ buff ให้ตัวเองเนาะ skill หนึ่งเนี่ยแล้วก็ skill สองก็เป็นพิษไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเล่น stage หลักนะครับ เล่นด่านนี้นะครับว่าด่านอื่นน่าจะไม่ไหวนะครับ เราก็เข้ากันเลยนะไม่ไหวแน่ skill มัน damage ไม่หนักนะครับ ผมลองทดสอบเล่นๆมาละ เราก็มาฟังเสียงแบบ skill มันกันนะครับ เดี๋ยวถ้าไปทดสอบที่ เดี๋ยวถ้าไปเล่นที่ พี วี พี ผมจะปิดเสียงเอฟเฟกต์เลยนะครับ เพราะว่ามันจะกระตุกนะครับ ไม่รู้จะไหวด้วยไหมเนี่ย เพิ่งรีลีกมาด้วย ผมเอาเซลลี่มาช่วยรี skill มันนะครับ ไม่ค่อยซื้อ skill เท่าไหร่ damage ก็เป็นติดพิษไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ได้นะครับ ตัวฟรี ตัวฟรีก็ไม่โหดมากอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปที่ stage หลักนะครับ เดี๋ยวก็ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปที่ stage หลักกันเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบคลิปแป๊บ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ stage หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห แพ้ยับ เอ้ย ผมลืมปิดเสียง เดี๋ยวขอไปปิดเสียงแป๊บนะครับ โยโย โอ้โห เอเลนใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้เห็นอยู่ พูดถึงเอเลนผมไปดู spoil มา การ์ตูนเรื่องนี้พระเอกจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนเนาะ ทีมนี้ไหวปะเนี่ย <laughs> ธาตุพืชเยอะไปหน่อยนะครับ น่าจะยืนไม่ได้แหละตัวนั้นอะ รีทีมแป๊บนะทุกคน เดี๋ยวก็ stop คลิปอะไรไปไหม เอาทีมนี้ก็ได้ธาตุพืชไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แพ้ไม่เป็นไรนะ แต่ผมขอเห็นแบบมันยืนได้บ้างก็พอ skill ก็เสียก buff ให้ตัวเองอย่างเดียวอีกโอ้ย ถ้ามัน buff ให้เพื่อนได้ก็เอาไปเล่น ทำทีม พีร้อยก็ดีนะครับ ตัวนี้ถ้าผมทำ พีร้อยได้ผมก็จะทำนะครับทุกคน buff รัวๆครับ buff รัวๆ ให้ยืนได้อยู่นะ แต่แร่สูงไปหน่อย เปลืองแร่ทีม ถ้าไม่เจอทีมธาตุพืชโหดๆก็ยืนได้นะครับ ตัวนี้ แร่พันห้าสิบเลย ขนาดมีรถของอันนี้อีกนะ ไอรถประจำ ประจำโคโลโบอะ เออผมจะเชิญตัวกันบินมาทำไมวะ เขาไม่มีตัวบินเนี่ย ยืนได้ไหมเนี่ย ไม่เห็นเลยครับทุกคน อ๋อ อยู่หลังนู่นเลย อยู่หลังมูลดูยางนะครับ ก็ยืนได้ด้วยครับ ยืนได้นะครับ ยืนได้ แต่ skill นี่แบบ โอ้โห ตีใครไม่เข้าแน่นอน buff รัวๆเลยนะ ทุกคนเห็นไหม skill buff ของมันก็เท่ใช้ได้นะครับ ใครที่ดูการ์ตูนดูอนิเมะไททันนะครับ ก็ ถ้าจบก็มาบอกผมหน่อยนะว่าเอกมันเป็นยังไงตอนจบอะตอนนี้ยังไม่จบเนาะชนะได้นะครับ เห็น skill มาไหม แม่งยืนได้อยู่นะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวถ้าไปเจอกับธาตุพืชมันจะยืนได้ไหมวะเนี่ย แต่ถึกใช้ได้นะตัวเนี้ยเลือดเลือดขึ้นเยอะมากเลยถ้าใส่เกียร์ดีๆ แต่มันติดที่ damage เท่านั้นแหละทุกคน โอ้กระตุกกระตุกกระตุก แม่งดามาชี่ดูดมาเยอะเกิน ขอบคุณสองแม่งเลย รู้ๆยังไงก็ชนะเออ ตัวฟรีก็โหดนะครับ ตอนนี้ผมรอเพิ่มโอกาสเอเลนนะครับ แล้วผมจะสุ่มนะครับ เพชรผมมีอยู่ที่หกร้อยเพชรนะครับ ไอดีนี้ ไอดีอีกไอดีก็มีสามร้อยเพชรนะครับ แต่ยังไม่ได้ไปรับ อันนี้ก็ธาตุพืชเยอะไปหน่อย เดี๋ยวพี่แกะยืมไม่ได้ เอลิทเอลิทอะไรวะโอ้โห โอ้โห มาสู้ดีกว่า มาดูนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือน เกมมันบักบักอะแบบ ขนาดไหวพริบยังตายยากอะทุกคน เมื่อวานอะผมไปตีอะเกียร์ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ และไอ้เมลิโอดัสอะแมน skill ไม่เข้าเลยทุกคน ที่ไหวพริบตียากคาด หรือว่าเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าธาตุพืชผม damage มันน้อยเนาะ เป็นแท้งอีก damage ไม่ค่อยเข้าอะ แต่ไม่ดูเขาดิ เข้าเอาเข้าเอาวะ ผิดกับของเราแหละทุกคน เกียร์ผมก็ใส่ให้มันดีอะนะ แร่ก็ลดตั้งเยอะ หลบร้อยต้านห้าสิบมั้ง ไม่มีเกียร์ดีอยู่นี่นะ เอลิทเรายืนได้ไหมเนี่ย ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมเนี่ย แต่เห็นหัวมันอยู่นะครับ อยู่หลังมุนดูยางอะ โอ้ย โอ้ย พัดพัดครับ อัดป้อมแม่งเลยนะครับ อัดป้อมแม่งเลย เราสู้ไม่ไหวนะครับ เออ ไหวปะเนี่ย ปรับสูงนะครับ skill มาเพียบเลย เนี่ยครับ เอลิทของเราใครเห็นหัวบ้างครับ ยัง buff อยู่นะครับ โอ้โห ไอตอน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไอเพิ่มแร่อะ เหมือนมันจะอันนี้นะ เหมือนมันจะ buff นะครับ แม่งเหนืดโคตรแหละช่วงเนี้ย ก็ชนะไปอยู่นะครับ เอลลิกของเราก็ยืนได้นะครับ ใช่ไหมเอลลิก เฮ้ยเอลวีเอลอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละ ก็ขึ้นมาเพชรสองอะนะครับ อีกตาหนึ่งเนาะ อีกตาหนึ่ง โอ้ เจอไทกะยืนไม่ได้แน่นอนมึงอะ เปลี่ยนทีมดีกว่าทุกคน อันนี้ก็ธาตุพืชน้อยไปตอนนี้ ผมต้องการจะเจอตัวหนักกว่าไอ อะไรวะ ไอเจตัวนี้ ริวอะไหมวะ ไว้ ตานี้ตาสุดท้ายละ เจอ damage หนักๆไปหน่อย damage ธาตุน้ำ บอสจระเข้ยืนยังแทบไม่ไหวนะครับ พี่แกดูทำไมอัญเชิญไวจังวะ เกียร์ถ้าเกียร์น่าจะดีใช่ได้ โอ้โห ตายแล้วนะครับ โอ้ ตายไวจังพี่ สงสัยตานี้แพ้ยับเออ มามาวิ่งมาอีกละ เฮ้ย ยืนได้อยู่นะ ได้ประมาณสามวิละ สี่ห้าวิครับ โอ้โห สิบวิแตก เออ สิบวิแตกเนาะ ไอสัตว์ดาวิชี่ ก๊อปกู ก๊อปเยอะเกิน เดี๋ยวเล่นตัวบิงแมนอะไร โอ้ย ดาวินชีแม่ง กะจะก๊อปแม่งก็เล่น ก๊อปซะยับเลยนะทุกคน อัดป้อมขนาดนี้ผมน่าจะแพ้แล้วนะครับ <laughs> กดโล่ปุ๊บแม่งพัดผมมา โอ้ย แต่ไอตัวนี้ก็ยืนยืนได้นานอยู่นะครับ ถึงผมจะ จัดทีมยังไงก็คงแพ้ ขอดูทีมพี่แกแป๊บนะครับ โอ้โห เกียร์ชิ้นนี้ เราก็มีนะทุกคน <laughs> ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ